กลับมาติดตามข่าวที่น่าสนใจกันนะคะ ว่ากันด้วยเรื่องของใกล้เปิดเทอมกันแล้วนะคะ อีกเพียงไม่กี่วันนี้พ่อแม่ผู้ปกครองเตรียมจับจ่าย ซื้อข้าวซื้อของกันถ้าหากว่าเราต้องไปเปิดเรียนหรือว่า onsite เนี่ยนะคะไปเรียนที่โรงเรียนกันแน่นอนว่ากระเป๋าเอ่ยเสื้อผ้าเอ่ยรองเท้าเอ่ยนะคะ ทุกอย่างเนี่ยแทบจะต้องซื้อกันทั้งนั้นเลยนะคะ เพราะว่าในช่วงของการเรียนออนไลน์บางที่เนี่ยเรียนอยู่กับบ้านเผลอแป๊บหนึ่งลูกๆโตขึ้น ตัวใหญ่ขึ้นสูงขึ้นอ้วนขึ้น เท้าใหญ่ขึ้นทุกอย่างต้องซื้อกันไปหมดเลยนะคะ ต้องจับจ่ายซื้อของกันสำหรับการเตรียมเรื่องของอุปกรณ์การเรียนต่างๆ พาไปที่หนองคายค่ะ ร้านขายชุดนักเรียนที่หนองคาย ขายดีมากๆเลยนะคะ ช่วงก่อนเปิดเรียนนะคะก่อนเปิดเนี่ยหลายสัปดาห์ ด้วยเหตุที่ว่านักเรียนตื่นเต้นอยากไปเรียน แล้วก็อยากจะไปเจอเพื่อนๆ หลังจากปิดในช่วงของโควิดมานาน ก็เลยชวนผู้ปกครองเนี่ยมาซื้อกันล่วงหน้า ในขณะที่ยอดขายของทางฝั่งลาวเนี่ยหายเกลี้ยงเลยนะคะ เพราะว่าก่อนหน้านี้ปิดประเทศคนลาวก็ข้ามมาไม่ได้ไปที่ร้านหนองคายอำนวยพรอยู่ที่ตลาดชัยพร เขตเทศบาลเมืองหนองคายค่ะ ร้านนี้จำหน่ายชุดนักเรียนอุปกรณ์การเรียน แล้วก็มีผู้ปกครองพาบุตรหลานมาเลือกซื้อชุดนักเรียนกันอย่างต่อเนื่อง โดยคุณคนดีสุธารักษ์สกุลเจ้าของร้านนะคะ บอกว่าช่วงนี้ทางร้านขายดีอาจเป็นเพราะนักเรียนอัดอั้นนะคะ อยากจะไปโรงเรียนหลังจากที่ไม่ได้ไปโรงเรียนในช่วงปิดจากสถานการณ์โควิด -19 ก็ชักชวนพ่อแม่ผู้ปกครองมาเลือกซื้อชุดนักเรียนกันตั้งแต่เดือนเมษายนเป็นต้นมา โรงเรียนส่วนใหญ่จะเปิดเทอมในวันที่ 10 พฤษภาคมที่จะถึงนี้ ทั้งโรงเรียนในระดับประถมศึกษาและมัธยมศึกษาค่ะ โดยลักษณะของการเลือกซื้อชุดนักเรียนปีนี้เนี่ยนะคะ ก็ยังสามารถขายได้ตกเฉลี่ยนักเรียน 1 คนจะซื้อชุดนักเรียน 1-3 ชุด หากเป็นนักเรียนชั้นอนุบาลก็จะมีค่าใช้จ่ายเป็นชุดนักเรียนก็คือเสื้อกับกางเกงหรือเสื้อกับกระโปรงคนละ 300 บาทต่อ 1 ชุด ชั้นประถมคนละ 500 บาทต่อ 1 ชุด ส่วนมัธยมก็มีค่าชุดอยู่ที่ประมาณ 600-700 บาท ไม่รวมอุปกรณ์อื่นๆ เช่นรองเท้า ถุงเท้า กระเป๋า เข็มขัด เป็นต้น คุณคนดีบอกว่าช่วงที่ปิดประเทศ ลูกค้าลาวไม่สามารถเดินทางเข้ามาในประเทศได้ ก็เลยทำให้ยอดขายสินค้าให้แก่ชาวลาวหายไปหมดเลยนะคะก็เป็นที่น่าเสียดาย แต่ว่าทางร้านก็ยังคงมีลูกค้าเก่าที่รักบรรยากาศของร้านค้า เลือกที่จะมาซื้อกับทางร้านมากกว่าจะไปที่ห้าง ทางร้านจะมีบริการหลังการขาย มีการรับปักชื่อในราคามิตรภาพ และโครงการของรัฐบาล นโยบายเรียนฟรี มีใบเสร็จเบิกได้ ก็สามารถช่วยกระตุ้นยอดขายให้กับทางร้านด้วยเช่นกัน ในขณะที่คุณสุภาพรพรหมพิทักษ์เป็นชาวบ้านปะโค พาหลานชาย2คนมาเลือกซื้อชุดนักเรียน บอกว่าปีนี้ซื้อชุดนักเรียนให้หลานคนละ1ชุด คนน้องเอาของเก่าของพี่ชายไปใช้ต่อ ส่วนพี่ชายก็ใช้ชุดเดิมที่มีอยู่ แล้วก็ซื้อเพิ่มให้อีก1ชุด เพราะว่าต้องประหยัด ข้าวของก็แพงขึ้นหลายอย่าง ต้องหาทางประหยัดช่วยด้วย การที่มาเลือกซื้อชุดนักเรียนที่ร้านเฉพาะไม่ไปซื้อที่ห้างก็เป็นเพราะว่าชอบบรรยากาศของทางร้านนะคะ โดยบอกว่ารู้สึกผูกพันกับร้านค้า เพราะว่าเป็นลูกค้าเก่าเหนียวแน่นกันมาหลายปีค่ะ แล้วก็จะอุดหนุนแบบนี้ไปเรื่อยๆ พูดถึงเรื่องของการซื้อของในช่วงของเปิดเทอมขออนุญาตพากลับมากรุงเทพกันสักนิดหนึ่งค่ะ เพราะว่าที่พึ่งของคนที่จะต้องมีค่าใช้จ่ายเพิ่ม แต่ว่ารายได้หรือว่ารายรับหรือเงินออมที่มีอยู่นั้นไม่เพียงพอ ก็ต้องหันหน้าไปพึ่งโรงรับจำนำในพื้นที่กรุงเทพมหานครเนี่ยนะคะ ทางด้านของสำนักงานสถานธนานุบาลกรุงเทพมหานคร หรือว่าโรงรับจำนำกทมได้จัดโครงการลดดอกเบี้ย ช่วยเหลือนักเรียนนิสิตนักศึกษาและผู้ปกครอง ที่มีความจำเป็นต้องใช้เงินเพื่อการศึกษาในช่วงเปิดเทอมนี้นะคะ ซึ่งก็ การที่จะเริ่มเนี่ยก็คือตั้งแต่ช่วงเวลานี้นะคะ ไปจนถึง 30 มิถุนายนนี่คือช่วงระยะเวลาที่จะช่วยเหลือกัน โดยลดดอกเบี้ยรับจำนำเป็นกรณีพิเศษสำหรับนักเรียนนิสิตนักศึกษาและผู้ปกครอง ถ้าจำนำไม่เกิน 5,000 บาท ดอกเบี้ย 0.25 ต่อเดือน จำนำที่ 5,001 หรือว่า 5,001 บาท ไปจนถึง 100,000 บาทเนี่ยนะคะ อัตราดอกเบี้ยร้อยละ 0.5 ต่อเดือน วงเงินจำนำต่อ 1 ราย รวมไม่เกิน 100,000 บาท แล้วก็ต้องมีเอกสารประกอบการจำนำเพื่อขอใช้สิทธิ์ลดอัตราดอกเบี้ย สำเนาบัตรนักเรียน นิสิตนักศึกษา สำเนาเอกสารแสดงสถานะผู้ปกครองเหล่านี้ต้องเตรียมมาด้วย ประชาชนที่จำเป็นต้องใช้เงินเพื่อการศึกษาช่วงเปิดเทอมนะคะ สามารถนำทรัพย์สินมาฝากไว้กับทางสำนักงานสถานธนานุบาลกรุงเทพ หรือโรงรับจำนำกทมมีทั้งหมด 21 แห่งด้วยกันนะคะ เอาจดหมายเลขโทรศัพท์เอาไว้สอบถามก่อนก็แล้วกัน หรือว่าจะไปเข้า Facebook ก็ได้นะคะสำนักงานสถานธนานุบาลกรุงเทพมหานครหมายเลข 02 158 0042 ถึง 4 02 158 0042 ถึง 4 ในเวลา 8 นาฬิกาถึง 16 นาฬิกา หรือจะไปที่ Facebook นะคะ ก็ Facebook ใช้ชื่อว่า PAWNSHOP BANGKOK Pawn Shop Bangkok นะคะ PAWNSHOP BANGKOK เป็นกำลังใจสำหรับผู้ปกครองทั้งหลายนะคะ นี่หรือเข้าไปที่นี่แหละทีมงานหามาให้นะคะโรงรับจำนำกทมเข้าไปเนี่ยนะคะ ไป search หาข้อมูลต่างๆได้เลยค่ะ อย่างน้อยก็ยังพอได้ช่วยเราบ้างค่ะ